พี่ฟิล์มเรียกสินะ เออเออ
ถ่ายรูปไง
ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ครับอยู่กับเราในช่อง Family ศรีทับไทยนะครับ วันนี้มารับคุณพี่ เอฟ ซี นะครับคุณพี่ชื่ออะไรเนาะคุณพี่
อุดมกันอุดมอุดมค่ะ
คุณพี่อุดมนะครับจะมาเที่ยวที่บ้านช้างศรีทับไทยของเรานะครับผม วันนี้ก็จะถือโอกาสพาไป ดูช้างคลอดใหม่ด้วยนะฮะ ครับวันนี้ เด็กๆก็มาด้วยนะครับพรุ่งนี้จะเราจะขี่ช้างกันนะครับผม ตรงนี้นะครับแต่ว่าตอนนี้รอรถตู้นะครับ เรียกรถตู้ยังไม่ออกมานะครับผม เนี่ย คุณพี่มานอนค้างสองคืนนะครับ
มาแล้ว
อ่า
มาแล้วรถตู้มา
ที่บ้านช้างรีสอร์ทนะครับตอนนี้ยังมีเวลาครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูช้างที่ ซุ้มศรีทับไทยของเราก่อนนะครับผม เนี่ยครับโอ้มาจากสิงห์บุรีนะฮะ อ่า รถตู้มาหรือยังครับมาแล้วอ๋อมาแล้ว อ้าวนี่น้องฟิล์มก็จะพาไปดูสุพรรษาด้วย ใช่ไหมน้องฟิล์มเออคุณแม่ก็มาครับ อ่า โอเคครับ รถตู้มาแล้ว ครับตอนนี้เราเดินทางมาถึง บ้าน ช้างน้อยคลอดใหม่แล้วนะครับเดี๋ยวจะพา คุณพี่ เอฟ ซี เข้าไปดูช้างนะครับผม ช้างคลอดใหม่เกิดใหม่นะครับ น้องฟิล์มก็พาไปแล้วครับ ได้ยินแต่เสียงคุณแม่ร้องครับ ตอนนี้กำลังทำคอก
ร้องแบบนี้คือความหมายคืออะไร
ห่วงลูกครับ
ยังเดินไม่เก่งเลย น้องยังเดินไม่ได้
เอามาดูใกล้ๆครับ ครับมาเลยครับมาเลย ครับผม เสียไหว ให้แม่เข้าแล้วเนาะ เออ นี่ครับผม กำลังเห็นหน้า
ครับผมสวัสดีครับผม พอดีมีธุระครับ ผมไม่สบายด้วยครับปวดท้อง
โอ้ธุระอะไรเนาะเยอะแยะมากมายนี่
เยอะแยะเลยครับ ท้องนะครับผม พอดีไม่สบาย
สงสัยยังเจ็บอยู่มั้งยิ้มไม่ออกเลย
ยัง
ยังอารมณ์ไม่ค่อย
ยังหิวนมครับหิวกินนม
โอ้เมื่อกี้น้องภาพมานะครับ
นะครับ
ไอ้เอ๋ปะเนี่ย ไอ้เธอมันมันอ่ะดึงอันนี้
น้องช้างกำลัง กำลังวิ่งกำลังเดินเลยนะครับตอนนี้ เอามายืนถ่ายข้างในได้ครับอยู่ตรงนี้นี่
ไปยืนข้างในไป ไปไปอยู่ข้าง
เข้ามาเลย
ยืนตรงนี้อย่าไปใคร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 ติด
เอาพี่ๆเข้ามาถ่ายตรงนี้ครับยืนตรงนี้นี่มา อ่ะยืนเลยครับยืนเลย เข้ามาเลยครับเข้ามาเลยเออ
เอาลงทำไมเอาลูก
น้องฟิล์มพาเที่ยวครับวันนี้ครับ
อ่าฮะ เดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
ไปยืนตรงนี้ ยืนตรงเมื่อกี้หันหน้ามาหาป้าเร็วๆ ให้ยืนติดติดกันหน่อย อ่า
โอ้เฮ็ดกวงปะนี่เลยบ่ ดีแล้วนี่ดีแล้วดีแล้ว
โอ้โหง่ายดีให้มันยัง มันเดินไปสบายตลอด
ช้างน้อยเกิดใหม่นะครับวันนี้วันดีนะครับ ก็คุณพี่ เอฟ ซี ก็มาเที่ยวชมพอดีนะครับผม
ลูกลูกออกน้ำหนักประมาณเท่าไหร่คะ
น้ำหนัก
สามร้อยโลได้มั้งเนาะ
ลูกอ่ะลูกอ่ะ
ครับครับนั่นแหละ
เจ๊
มันหอดหอดหอดบ่
หนูกะสามสิบโล
โอ้เยอะกว่านั้นอยู่ครับ <laughs> เยอะกว่านั้นอยู่
กินนมไงเออกินนม
อุ้มสามสี่คนไม่ไหวเนาะ
จัดอีไม่ได้จัดอี อ๋อ ที่ต้องการจัดอี
กินนมแล้วกินนมแล้ว ชื่ออะไรคะเนี่ย
ภูเงินครับ เออเออ โอ้ลองเรียกลูกแล้ว โอ้คลอดวันแรกก็แข็งแรงมากครับผม โอ้กินนมให้ดูครับกินนมโชว์ครับ กินนมโชว์ โอ้กินนมโชว์ครับ ครับ ตอนนี้เรากำลัง จะมุ่งหน้าไปที่บ้าน SRITHAPTHAI นะครับผม เพราะว่าจะมืดค่ำแล้วนะครับ เดี๋ยวจะไม่ได้พักผ่อน เดี๋ยวคุณพี่จะไม่ได้พักผ่อนเนาะคุณพี่เนาะ ครับผม ใกล้ถึงแล้วนะฮะ เดินไปด้วยออกกำลังกายไปด้วยครับ อ่าตอนนี้เรามาถึงแล้วนะครับพี่ฟิล์มได้เจอสุพรรษาแล้ว สุพรรษาได้เจอพี่ฟิล์มเรียกสินะ เออเออ เจอกันเจอกันแล้ว อามหาสุพรรษาครับ อ่ายินดีต้อนรับสู่บ้านช้าง SRITHAPTHAI ครับอ่า เออทักทายแรงจัง ทักทายพี่ๆแรงจังลูก
เสียงดัง
อ๋อ
อะไรใครมาเขี่ยข้างหลัง
อ๋อบราวนี่ครับบราวนี่ <laughs> บราวนี่บราวนี่
เขี่ยข้างหลัง
อ่า อันนี้ไอซูเปอร์ซูเปอร์แพนด้า โอ้อ่อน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  อ่อนครับอ่อน เดี๋ยวจะพาไปดูพ่อใหญ่ครับ เดี๋ยววันนี้มีเวลานะครับผมมีเวลาก็มาดูช้างก่อนนะครับผม พรุ่งนี้ก็ จะมีกิจกรรมนะครับขี่ช้างนั่งช้างครับผม โอ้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  โอ้ อ่อนเร็วอ่อนเร็วอ่อนโชว์เร็วอ่อนโชว์หน่อย อ่อนโชว์อ่อนโชว์ อ่อนโชว์เร็ว
โอ้โหบ้านนี้รู้สึกวุ่นวายเนาะ
ครับผม <laughs> ทั้งหมาทั้งช้างครับ <laughs> นี่ครับดูครับ เอาถ่ายได้ครับเข้าไปยืนถ่ายได้ฮะ เอาฟิล์มพาคุณพี่ไป หาพ่อใหญ่ก่อนปะ เดี๋ยวค่ำก่อนมืดก่อน ไปกันเลยครับผม
สวัสดีครับ อยู่กับเรานะครับในช่อง Family Srithaphthai นะครับ เอ่อ นี้มี เอฟ ซี นะครับ มาแวะชมนะครับตอนยามค่ำนะครับ ช่วงเย็นนะครับ
เอามาเลยครับ ท่านใดจะถ่ายครับ
นี่ครับ
มาเลยเอา
ก็ เรากำลังเก็บมูลพ่อใหญ่อยู่นะครับ ฟูจิก็เก็บมูลอยู่ด้านหลังนะครับ
พรุ่งนี้ก็รับตะขอรอบท้องวันนี้มาถ่ายภาพก่อน มาเลยครับเข้ามาเลย เอามาเลยใกล้ครับก่อนเลยครับเอา
ครับโอ้พ่อใหญ่ นี่ครับก็มีมากันหลายท่านเลยนะครับนี่
คุณมาไหมป้าถ่ายแล้วนะ
มาเด็ก
พ่อใหญ่ใหญ่จริงๆค่ะ ไอ้ตัวเล็กนี่แสบจริงๆจับขาจับไม่เคยมีใครจับได้เลย
<laughs>
จริง
เองถ่ายไหมเอง
ไม่ มีอะไรเข้าไปด้วยลูกนะจับมาจับน้องมา ป้าทีโทรมา เอาไลฟ์เลยไลฟ์เลยไลฟ์ให้มันถึง
เองไปถ่ายคู่กันเถอะเองเอง เอง เองไปถ่ายกันไหม
มาครับท่านใด
พอถ่ายรูปได้ถ่ายคลิปได้เราก็ บริการเต็มที่นะครับ ครับ
ครับ อ่าเดี๋ยวไป ทางนู้นครับ สายงามกับสีมงคล
ไปหาพายงามกับสิริมงคลนะครับ อยู่ด้านนู้น
ไม่ใช่เชือกนี้มา
เออนี่นะครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะได้นั่ง เอา
สูงจังอุ้ยสูงจัง
เอา
ยืนไกลๆได้ไหม
ฝั่งนู้นเลยก็ได้
ทางโน้นมั่งทางโน้น
คนละฝั่งก็ได้ครับ
เท่ากันเอา นิ่ง เอาพร้อมยังเอาบนสูงสูงวง บนสูง สูง
สองสาม
บนสูงสูงวงก่อนบนบนสูงไหม บนสูงเอา
หนึ่งสองสาม
บนสูงสูง
อ๋อ
ดีมากสูง สูง สวยครับโอเคครับเอา
รูปหล่อมากครับ
สารหลบแวบเลย หางงหลบแวบเลยอันนี้เป็นมวยอยู่เนี่ย
ก็ไปต่อที่พายงามกันนะครับ
ผู้สูงใหญ่กว่าผู้ใหญ่นะ
ครับผม
ช้างสีโดจะสูง
ก็ ไปหาสุดหล่อประจำบ้านเรานะครับรองจากพ่อใหญ่นะครับ นี่ขออยู่นี่จีนี่ นี่ครับ
นี่นะโอ้ย เข้ามาเลยครับผม โอ้ยมา
เข้าไปเลยครับเข้าไปเลยไม่เป็นไรครับ อันนี้ครับผ่านงามสุดรอครับ
บน action สูงบน
หนึ่งสองสาม
action ครับโอเคเนาะเอา เอาดิ เอา โอ้ทำพอดีเลย
ก็มาถึงค่ำนะครับนี่
เอาเดี๋ยวปิดคลิปนะครับผมปิดครับปิดคลิปให้หน่อยครับอ่ายืนด้วยครับ
เข้าไปทุกคนเลยครับเข้าไปทุกคนเลย
ปิดคลิปให้หน่อยครับผม อ่า วันนี้นะครับก็เดินทางมาถึงแล้วนะครับคุณพี่คุณพี่อุดมเนาะ ครับผมกับครอบครัวนะครับก็จะมาพรุ่งนี้ก็จะมารับตะขอจากพ่อใหญ่นะครับผม แล้วก็จะมาขี่ช้างนะครับ วันนี้ ก่อนถึงพรุ่งนี้ก็มาถ่ายภาพก่อนนะครับกับช้างซุ้มศรีทับไทยของเรานะครับผม ครับก็จะขอปิดคลิปไว้ก่อนนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์ครับกดแชร์กด subscribe เราด้วยนะครับในช่อง Family ศรีทับไทยครับเจอกันพรุ่งนี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
บนสูงบน สูงอ้าว
ครับผมสวัสดีครับ